พอแตก
น็อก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 
ดาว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  เจ็บมากเจ็บมาก
น่าจะวิ่งลงไปข้างล่าง
ใช้ได้เดี๋ยวผมกำลังขึ้น
โอ้ เหี้ยหัวร้อนเลยกู
เอ้ามาตอนไหนเนี่ย
เฮ้ยหน้ามีคน
เฮ้ยใครอะ
สวัสดีครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมแบงค์ tosa hardcore นะฮะวันนี้นะครับเราก็ยังไม่เข้าสู่ปืน meta นะครับเป็นพวกต่อต้าน meta นะฮะแต่โดน Mac-10 นี่กดกระบาลนี่แตกหลายรอบมากนะฮะแต่วันนี้ผมมาเล่นปืน AK74U นะครับเป็นอีกปืนที่ผมชอบอยู่แล้วนะครับถ้าใครที่ติดตามผมมานานจะรู้ว่าผมเป็นคนที่ชอบปืน AK มากๆนะฮะชอบเอามาแต่งเล่นๆหลายๆแบบนะฮะวันนี้นะครับโควอมาแล้วนะฮะปืนจากโควอมา AK74U เป็นปืนอีก SMG อีกกระบอกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับดีมากๆกระสุนเยอะนะฮะทำให้เกมเนี่ยสามารถสร้างสรรค์ได้นะครับแต่เพื่อนๆนะครับลองมาดูของแต่งนะครับว่าปืนมันดีแค่ไหนนะครับไปดูของแต่งเลยดีกว่าครับ โอเคครับผมมาดูของแต่งปืนกันดีกว่าครับ พระเอกของเรานะฮะวันนี้ก็คือ AK74U นะครับผมบอกเลยว่าแต่งแบบเนี้ยครับเพื่อนๆเห็นอาจจะเฮ้ยมันน่าจะดีดนะแต่เอาจริงนะไม่ดีดเลยนะฮะ คือเล่นในระยะ SMG ใกล้เกือบกลางได้ดีมากๆนะครับผมโอเคผมใส่เป็นบูปินนะฮะเป็นเก็บเสียงนะครับผม GRU นะฮะ Suppressor นะครับบูปินของผมนี่ตัวนี้นะครับมันมีมันให้เก็บเสียงมาด้วยนะครับนี่ตัวนี้นะครับ Armadillo นะ Armadillo นะฮะตัวนี้นะครับได้เก็บเสียงมาด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงว่าเวลผมตันแล้วทำเวลผมยังไม่ตันทำไมมันมีเก็บเสียงนะโอเคผมใส่บูปินนะครับแล้วก็ใส่เป็น Under Barrel ตัวนี้ครับ Force Grip นะครับผม Force Grip ตัวนี้ก็ทำให้คุม recoil ในแนวข้างๆได้ดีนะครับแต่ว่าแนวตั้งเนี่ยก็ยังมีอยู่แต่ผมมองว่าการคุม recoil ในแนวตั้งเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายนะครับเพียงแค่ลากลงอย่างเดียวนะครับก็น่าจะคุมได้แล้วนะฮะ Horizon คือข้างๆโอเคครับแล้วก็ ไปที่ Spetsnaz นะครับผม Spetsnaz นะครับผมอันนี้ก็คือเป็นใส่เป็น drum mag 50 นัดนะครับแจ่มมากๆแล้วก็ใส่เป็น Speed Tape นะครับ Speed Tape ตัวนี้ก็เพิ่ม ADS นะครับผมแล้วก็ใส่เป็น No Stock นะครับตัวนี้ก็ทำให้ Sprint to Fire Speed นะวิ่งสไลด์ยิงได้ไวขึ้นนะครับเอาไว้ชาร์จค่อนข้างที่จะแจ่มเหมือนกันนะฮะ บอกไว้ก่อนนะครับว่ามันไม่ใช่ meta นะครับมันสู้ Mac 10 ไม่ได้นะครับผมเจอ Mac 10 ทีไรก็หงายชัดดานะครับกิ้งตลอดนะผมสู้ไม่ได้นะครับตอนนี้ meta คือ Mac 10 นะครับแต่ผมเป็นพวกต่อต้าน meta นะครับชอบเอาปืนนู้นมีนี่ปืนนู้นปืนนี้มาเล่นนะมั่วๆนะฮะโอเคปืนพระเอกก็คงจะเป็นปืนเดิมของผมนะฮะก็คือปืน CR นะครับผมถนัดมากๆนะครับใส่เป็น Monolithic นะครับแล้วก็ใส่เป็น Zodiac ใส่เป็น Commando 45 นัดนะฮะแล้วก็ใส่เป็น VOK นะครับผมเท่านี้นะครับสำหรับของแต่ง loadout นี้ไม่มีอะไรมากนะฮะหวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับคลิปนี้นะฮะขอให้เพื่อนๆนะฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะคอมเมนต์พูดคุยกับผมด้วยนะครับโอ้ยลิ้นพันหนึ่งคลิกของคุณไม่เสียอะไรเลยแต่มีความหมายสำหรับผมเสมอครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เก็บไปไม่ใช่ตรงก่อน
ใครมีไข่ดาวปะเอ้ยใครมีไข่ดาวไอ้เหี้ยบ้าแล้วกู
น่ะ ผมมี
หน้าผม
ดาวหนึ่ง
โอเคพี่ผมพ้นแล้วผมพ้นแล้ว
เอาหนึ่งหนึ่งหนึ่งเหลือคนหนึ่งเหลือคนหนึ่งจะเหลือคนหนึ่ง
Taking fire over here.
พี่แบงค์ผมลืมนะว่ามันใช้ขอบก่อน
Lights out.
ใช่ใช่ใช่ยังเหลืออีกพี่เจมส์
เอ๊ะยังอยู่
Throwing stun.
มีสนายยิงมานะพี่ระวังนะ
หมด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 ชุบ น้อง
Taking direct fire.
มันอยู่ มันอยู่ตรงเนี้ย
ไม่น่าใส่สักบูปินนี้มาเลยว่ะบัง
แต่ว่า
เออแล้วมันก็เดินมาให้ยิงอะไรวะ
พี่เปิด UAV ให้กัน
เลยพี่ผม
คุณตี้ละ
ดาวหนึ่ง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 
คุณตี้ละ
ดาวเจ็บมากดาวเจ็บมากดาวเจ็บมากสวย
ดาวดาว คุณตี้ละอันนี้คุณตี้ละ
ดาวชุบได้ดาวชุบได้
แบบหนึ่ง
ชูเบงชูเบง ดาดฟ้าไข่ดาว
หน้าไข่ดาวตัวหนึ่งอ่ะ
ได้
ข้างบนข้างบนพี่แบงค์ข้างบน
ช่วยหน่อย
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
พอแตก
น็อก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 
ดาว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 
Good to go.
ตายตายตามแล้วตามแล้ว
ตัวอยู่ด้านล่าง
ตรงลงจอดเครื่องบินตัวหนึ่งพี่แล้วก็บนตึกพี่แบงค์อ่ะสองตัวสองตัว
ตึกพี่สองคน
กำลังไปพี่กำลังไปกำลังไป ผมตามไปเกมผมตามเกม
Got him.
บอกเลยพี่เดี๋ยวผมเข้าเดี๋ยวผมระวังให้
เจ็บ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 มันวิ่งลงมันโดดลงมาแล้วโดดลงมาแล้ว
เจ็บมากเจ็บมาก
น่าจะวิ่งลงไปข้างล่าง
ตาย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 
เดี๋ยวผมเช็คโอเค
เห็นแล้วโดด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 
เมนหนึ่งเข้าเมนหนึ่งเข้าเมนหนึ่งมันถอยแล้วมันถอยแล้ว
นอนนอนนอน
เดี๋ยวผมฉีกซ้ายให้
นอนอยู่หลังหิน เฮ้ยขวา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 
โดนรถไฟ
ก่อแตก รถไฟรถไฟก่อแตกตัวหนึ่ง ขวาเต็มที่เลยรถไฟ
ไฟเหรอพี่
ใช่ใช่บนหลังรถไฟเลย
มา
They're shooting at me!
มามึงจะแม่นแค่ไหนเชียว
Setting explosive!
Target is down.
รถมา
Moving. Enemy vehicle.
เข้าไปเยอะอยู่
Teammate redeploying to the AO.
อ้าวขึ้นรถไฟกันหมดเลยเหรอ
โอ้กระสุนหมดโอ้พี่แบ๊ก เฮ้ย ไปแล้วสวย
โดนตันมาโดนตันมาโดนตัน
ถ้าไม่ไหวโดดเลยพี่ไม่ไหวโดดเลย
มาโดนตันตัว
แบงค์พี่แบงค์ช้าได้เดี๋ยวผมกำลังขึ้น
มันโดดลงมันโดดลงก่อแตกไปแล้ว
เต็มเลย
เดี๋ยวระยะไม่ยิงไม่ได้
อยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง
รอนิ่งอีกนิดนึงก่อนยิงไม่ได้ ตัวนี้ได้ตัวนี้ได้
ตรงนี้มีสี่ตี้หนึ่งเลยนะเต็มตี้สี่ตัว
อยู่ตรงไหนพี่อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
นี่แน่ใต้ตึกพี่ใต้ตึกพี่เลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแล้วจบงานให้จบงานให้ ดาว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  ไปจบงานกัน
ใต้ตึกใต้ตึกเลย
รอสาวดาวสองดาวสองดาวสอง
อะไรลอยมาอีกลูก ชั้นสองชั้นสองพี่
They're lighting me up.
โอ้มันยังยิงผมอยู่เลย ชั้นล่างอ่ะ
Final deployment is making ready. Your window's closing fast. Gas is closing in. Relocating the safe zone. You're all that's left.
ในเต็นท์ในเต็นท์ในเต็นท์ขาวอ่ะ
ในหน้าพี่เลยปะ
อ่า โดนด้านบนยิงอ่ะ ด้านบนเต็มที่
โอ้ย ใครตกมาตายวะ
พี่หน้าพี่
โอ้ย
Hard out there. Return to base for debrief.
โอ้ได้ยินเสียงกล่อง ถ้าไม่หลุดนะมัน จะได้จะได้ เอ้า แม้ว่ามันจะแคมป์เราก็จะขึ้นไปดื้อ
Bounty target is down. Well done.
ลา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 แคมป์ทำไม
นี่เลยบันได
เลยบันได เอาดอกวิก
Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply.
ลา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 
เล่นไม่เป็นเรนโบว์ซิก
เซอร์ไพรส์มาจากฟิกกี้
เอ้า
Be advised, UAV.
Bounty target is down.
ลาลาลา
Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply.
คนได้ล็อกได้แล้วแป๊บนึงนะมันมาแล้วนี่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 ข้างหน้าเราหน้าเลยข้างหน้าเลย
ดาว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 ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ขอแตกตัวหนึ่ง
ดาวสอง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 
แล้วก็
อยู่ไหนอีกหน้าบ้านเหรอ
หน้า
โอเคได้เดี๋ยววิ่งไปเดี๋ยววิ่งไปเดี๋ยววิ่งไปได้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 มันอยู่ไหนอะ
Teammates in the gulag. If they survive,
ยังเหลืออีก
they can redeploy. In the gulag. If they survive, they can redeploy.
เพลงงงเหี้ยหัวร้อนเลยกู
เอ้ามาตอนไหนเนี่ย
หน้า วิ่งเข้าไปเลย
Your teammate was sent.
เฮ้ยหน้ามีคน
เฮ้ยใครอะ
ระวังชุบเอง
จะชุบมันจะชุบ
The enemy lost track of you.
เสียงคนวิ่งอยู่อะ
You're safe.
เนี่ยด้านบนบนหัวเลย
ดาวหนึ่งโอ้โหแม็ก10ยิงระยะไกลบ้าไปแล้ว
บ้าไปแล้ว
ทำไมต้องเป็นกู
แล้วเดี๋ยวมันอยู่ไหนวะหน้ายิงพี่เจมอ่ะ
มาจากข้างบน
บอกแล้วมันอยู่ข้างบน
โอ้ลุง
เฮ้ยหน้าพี่มาแล้ว
จะหมดยังพี่ตรง airport มันวิ่งมาใต้แถวๆนี้
มันวิ่งมาใต้อะข้างใต้อะข้างใต้อะ นี่ไงบนหัวพี่
มีคนอยู่ข้างผม
Taking direct fire.
โผล่ด้วย
เฮ้ย แม่นจังอ่ะ
มาดิครับ Enemy patrol. ได้แล้วพี่ โหพี่แบงค์ผมโดนฝรั่งดาบปักด้วย ไหนตรงไหนเดี๋ยว แบงค์ปลอดภัยพี่เดี๋ยวผมไปเก็บปืนแล้วเดี๋ยว
ไม่ปลอดภัยรีบลงมาช่วยด่วนเลย
Teammate dropping into the AO.
โดดมาใหม่ตัวนึง
ตรงสโต
มันลงไปไหนแล้วไอ้ตัวเมื่อกี้
Enemy UAV overhead.
ดาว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 
ตามผมตามผมตาม ซ้ายซ้ายซ้ายผมจากไอ้สโต
ถอยถอยได้ถอยได้
หน้าพี่อะ
มีของ
หน้าพี่ไง
ไปแล้ว ไปพี่ ช่วยผมช่วยผมช่วยพี่แบงค์เล่นไปเลยพี่
Be advised, UAV is bingo fuel.
ใช่เปล่าวะเนี่ย
For resupply.
ชอบ ตายตาย
ตายกากาไปดิ
เล้ง
ตัวไหนยิงมันวะ
โลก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 
นะพี่เดี๋ยวรถมาข้างหลังผมแป๊บนึงพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บนตึกบนตึก
ได้พี่ชุบได้ชุบได้ชุบได้ สุดผมก็สุดสไนผมไม่เหลือแล้วนะพี่
เฉยผมจะตายมันเจ็บมันเจ็บข้ามมาแล้วข้ามมาแล้ว
มีกระสุนสไนไหมตอบให้ผมหน่อย
โดนตันโดนตันโดนตันที่ตันไป
ดาวหนึ่ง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  เฮ้ยขวาเข้าโอ้ย
3-1, good copy. Strike inbound.
หลังมาหลังมาหลังมาเดี๋ยวผมรับหลังให้
ดาวดาวอีกหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
No joy.
Gas is closing in.
ตัวมันชุบกันอยู่หลังกำแพงชุบกันอยู่ สามตัวว่ะตรงเนี้ย สวย
หมดป่ะหมดอู้
Let's head for the safe zone.
นะพี่ตัวนี้
พี่มาร์ทผมไม่มีใครโดเนทให้ผมเลยพี่มาร์ท
วันนี้พี่เดี๋ยวผม อันนี้ให้เดี๋ยวผมล็อกให้พี่
เฮ้ย
เครื่องบินตัวเครื่องบินตัวเครื่องบิน พี่เดินเลยเดี๋ยว
ไปได้นะ
พี่มีคนลงกับพี่อยู่สองตัวนะ ข้างขวาข้างขวาผมเห็น
ถ้ากูได้ปืนเกมเปลี่ยน
กูจะปืนเกมเปลี่ยน
เฮ้ย
แตกเลย